ซึ่งเขาแบบว่ามีเรื่องเล่าด้วยนะเกี่ยวกับว่าทำไมถึงชื่อว่าถ้ำโสดา สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ก็เป็นบ้านเกิดของหนิงเองนะคะ เรากำลังจะเดินทางไปที่ น้ำตกถ้ำโสดา ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ด นี่มากับผมทรงใหม่นะคะ ไปตัดผมมา แล้วก็วันนี้เราก็ไม่ได้มาคนเดียว มีสมาชิกมา ทักทายหน่อย อันนี้เป็นพี่ชายนะคะ พี่ชายมาได้ชื่ออะไรคะชื่ออะไร
ชื่อปอนปอน
ชื่อปองปอนพี่ปอนนะคะ แล้วก็มากับพ่อแล้วก็กับแม่ด้วย ถึงแล้วนะคะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นจุดจอดรถแล้วเดี๋ยวต้องเดินขึ้นไปต่อที่น้ำตกถ้ำโสดากัน แล้วเดี๋ยวตรงนี้เขาก็จะมีพวกแบบร้านอาหารหรือว่า ขนมส้มตำต่างๆขายด้วย ตรงลานจอดรถนะคะ ก็จะเห็นวิวของอ่างเก็บน้ำห้วยพุงใหญ่ด้วยนี่เลย อ่างเก็บน้ำห้วยพุงใหญ่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ดเหมือนกันนะคะ ก็จะแบบว่า เป็นอ่างเก็บน้ำใหญ่ๆแล้วก็มีแพให้นั่งเนี่ยค่ะ แพลากหรือว่าให้นั่งกินลมชมวิวสั่งอาหารประมาณนี้ ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ เดี๋ยวซูมให้ดูไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าอ่า นี่เลยเนี่ย ยอดพระมหาเจดีย์ชัยมงคล ซึ่งก็อยู่ที่อำเภอหนองพอกเหมือนกันนะคะ หรือว่าที่เราเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือวัดผาน้ำทิพย์นั่นเอง แต่คิดว่าทริปนี้น่าจะไม่ได้แวะเข้าไปนะคะ ไว้โอกาสหน้า เดี๋ยวจะพามาเที่ยวอีกเนาะ กำลังเดินลงไปนะคะ จริงๆอ่ะมันมีสองทางแต่ว่า เราใช้เส้นทางนี้ก็ได้ ระหว่างทางก็จะเจอกับ เจดีย์หินที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ
เออว่ะมันมันไม่มีฐานติดกับพื้นอ่ะ
อ่า ก็เป็นเป็น
เหมือนว่ากิ้งลงมาแล้วก็ตั้ง
เป็นเหมือนแบบความ unseen เออ เป็น ตรงนี้ก็เป็น
ยอดเป็นเจดีย์
เจดีย์หินนะคะ ที่แบบเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ก็จะเจอระหว่างทางลงที่มาน้ำตก
หาง
ยังก็
หญ้าวะทางหรือใบสาบเสือ
อ่า
ขยี้ใส่แผลสด หายหายเร็วเป็นช่วยห้ามเลือด
เอาจริงหนิงก็เคยไปเดินป่านะ จากการที่แบบประสบการณ์ที่ไปฝึกงานมาที่อุทยานแห่งชาตินะคะ แต่ว่าก็จำอะไรไม่ได้เลยเกี่ยวกับพืชสมุนไพรหรือว่า พันไม้ต่างๆในป่านะคะ บางอย่างก็แบบว่าเจอบ่อยนะ แต่ จำไม่ได้จำไม่ได้อยู่ดี น้ำตกถ้ำโสดานะคะ ก็ อยู่ในพื้นที่ของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาน้ำทิพย์ ซึ่งเขาแบบว่ามีเรื่องเล่าด้วยนะเกี่ยวกับว่าทำไมถึงชื่อว่าถ้ำโสดา ตามเรื่องเล่านะคะ จากที่หนิงไปหาอ่านมาเนี่ย ก็คือว่ามีสองสามีภรรยาคู่หนึ่งชื่อว่านายโสและนางดานะคะ ก็เป็นชาวบ้านที่ ทำกินแบบหาของป่าอยู่บริเวณป่าภูเขียว อยู่มาวันนึงเนี่ย เขาทั้งสองคนนะคะ ก็ เหมือนมีความคิดว่าเออต้องการที่จะ นำเงินและทองไป ทำบุญที่พระธาตุพนม แล้วเส้นทางระหว่างที่เดินทางไปเงี้ยค่ะ ก็จะผ่านป่า แล้วก็ไปพบกับถ้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งเขาทั้งสองคนก็ใช้บริเวณนั้นเป็นที่พักแรมนะคะ ซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยเขาก็ใช้ถ้ำถ้ำนั้นนะคะ เป็นที่พักระหว่างที่ออกไปหาอาหารป่าด้วย เวลาที่เหนื่อยล้าจากการเดินป่าหาของป่าอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะกลับมาพักที่ถ้ำนี้ทุกวัน จนในเวลาต่อมาชาวบ้านก็เรียกกันว่าถ้ำโสดา ก็คือเรียกติดปากกันมาว่าถ้ำโสดาถ้ำโสดา อันนี้ก็เป็นที่มาของชื่อถ้ำโสดานะคะ เป็นเรื่องเล่าเนาะ ก็เอามาเล่าให้กันฟังนะคะ เผื่อแบบว่าใครๆอยากจะรู้ ได้ที่นั่งชิลมาก ก็คือ มีความแบกเก้าอี้มาจาก ข้างล่างนะ <laughs> เอาเก้าอี้มาด้วย ยังไงพ่อ เย็นไหม
เย็นดี
โอ้แต่น้องหนิงร้อนมากเลย เพราะว่าเดินมาเหนื่อยมาก
เย็นดี ร่มรื่นดีลูก
อันนี้ก็เป็นเหมือนจุดพัก เป็นจุดพักระหว่างทาง ยังไม่ถึงน้ำตก นะคะ อันนี้นี่จะเป็นทางขึ้นไปต่อ ทางก่อนจะถึงตรง น้ำตก <laughs> มีความชันเบาๆนะคะ ก็คือไม่ได้เดินป่านานหลายเดือนเลย ไปหมดแล้ว เรี่ยวแรง นี่ใกล้ถึงแล้ว ม่านน้ำตกสวยมากเลยนะคะ ไหลลงมาจากด้านบนก็คือแบบทุกอย่างเหมือนถูกเซตไว้ แต่จริงๆมันคือธรรมชาติสร้างสรรค์ล้วนๆเลย มีความ unseen มากแล้วดูแบบแสงที่กระทบกับ สายน้ำอะค่ะ ที่มันไหลลงมาเนี่ยโอ้โหแบบสวยจริงๆ แล้วด้านล่างก็เป็นวิวนะคะ อ่างเก็บน้ำห้วยพุงใหญ่ ที่เราขึ้นมาตรงนั้นนั่นแหละ บริเวณชะง่อนหินหลังม่านน้ำตกที่เป็นเนี่ยค่ะ เป็นหินเว้าๆเข้ามาเนี่ย ก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปพระพุทธชินราชนะคะ ให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวได้สักการะกราบไหว้ขอพร ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเรากลับลงไปด้านล่างนะคะ ก็ได้เวลากลับแล้ว ก่อนกลับโชว์วิวสักนิดนึง นี่ เป็นครั้งแรกนะคะที่มาน้ำตกถ้ำโสดา ซึ่งเอาจริงๆควรมาได้ตั้งนานแล้วนะ เพราะว่าแบบ บ้านเกิดตัวเองอะ่ะ มีที่ที่สวยขนาดนี้เลยเหรอ เออ ซึ่งมันก็มีนะคะ สวยมากๆเลย ตอนตอนขึ้นอะขึ้นอีกทางนึง อันนี้ลงอีกทางนึง พ่อ พ่อสะพายเก้าอี้มาให้แบบว่าลงทุนมากๆ ระหว่างทางลงนะคะ ก็จะเจอ ม่านน้ำตกเล็กๆ อีกหนึ่งจุด แล้วก็มีอ่างด้วยอ่างน้ำน่ารักน่ารัก วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะกับพามาเที่ยวน้ำตกถ้ำโสดาอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ จริงๆจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย แต่ว่า ถ้าจะมาเที่ยวแบบเชิงธรรมชาติอนุรักษ์เนี้ยค่ะ ก็ต้องมาโซนอำเภอหนองพอก เพราะว่าแบบ ที่ธรรมชาติที่อำเภอเนี่ยก็คือจะเยอะแล้วก็รวมอยู่ที่ตรงนี้ เพราะว่า ส่วนใหญ่จะอยู่ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาน้ำทิพย์
ข้างในคือกัน
ก่อนกลับมีพี่เขามาแบ่ง
อันนี้มันหอมเนาะ
บักผีพวนนะคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
มันหอมมันหอม
อืมเนียนเลยเนาะ
หอมเลย ที่บอกว่าคืออย่างเดียวมันหอมแห้ง
มันกับบักผีพวนป่าวะ
ไม่เม็ดมันเหมือนเฉยๆแต่
อ๋อ สรุปเอาเอาสรุปไม่ใช่บักผีพวนเหรอเอาน้องหนิงก็พูดพี่ว่าบักผีพวน
รสชาติมันคนละอันกันเลย ไม่อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรบักขายข้าว
อ๋อบักอา
อันนี้อันนี้คือผีพ่วน
ทุกคนค่ะ แก้ไขนะคะ มันคือบักอะไรนะ
อันนี้ไข่ข้าวอันนี้ผีพ่วน
อ่าโอเค อันนี้ผีพวนอันนี้อันนี้
ไปอินเสิร์ตตัดใส่เลย
อ่า อันนี้รู้จัก อันนี้รู้จักผีพวนรู้จักแต่ว่าบักไข่ข้าวไม่เคยได้ยินนะคะทุกคน
อยู่สีบ้านในใจแล้วเด้อ
แม่ได้ยังกับแน่จ้า
ได้บักเมา
เมา
นี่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 แสดงว่าแม่จ๋า
ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ บ้านหนีอยู่ที่อำเภอทวัดบุรี ซึ่งก็ห่างจากอำเภอหนองพอกประมาณร้อยกว่าโลไม่ไกลมากนะคะสำหรับคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวไหน หรือว่าพาทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายเอ๊ะพี่บอลบ๊ายบาย คลิปหน้าอาจจะเจอเขาคนนี้บ่อยนิดนึงนะคะ เราได้ผู้ช่วยแล้วก็คือพี่ปอนนั่นเอง เจอกันค่ะ บ๊ายบาย